ต่อไปจะเป็นการลงคะแนนปลายภาคนะครับ กลางภาคปลายภาค เราก็จะมาคลิกที่คะแนนปลายภาค นะครับ ในคะแนนปลายภาคนี้ก็จะมีอยู่ทั้ง2อัน คือกลางภาคและปลายภาคนะครับ คลิกกลางภาคก็จะขึ้นมาตามที่เราลงไว้ในข้อมูลรายวิชานะครับ เหมือนเดิมครับ คลิกตัวยิ้ม หลังจากนั้นก็ลง เดี๋ยวคนแรกให้4นะครับ ต้องให้เยอะๆหน่อย ครับ เสร็จแล้วก็กดรวม คะแนนออกมาแล้วบันทึก ตอบโอเคนะครับ จากนั้น คะแนนปลายภาค อาจารย์ ไม่จำเป็นต้องทำไล่ลวดไปอย่างนี้นะครับ คืออาจารย์ลงคะแนนปลายภาคไว้แล้ว แล้วพอสอบปลายภาคสอบลงกลางภาคไว้แล้ว หลังจาก สอบปลายภาคแล้วค่อยมาลงคะแนนนะครับ แต่อันนี้ผมให้ดูว่าวิธีการลงทำอย่างไรเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ผมเลยลงรวดเดียวเสร็จนะครับ โอเคนะครับ ออกมานะครับ จากนั้น แค่นั้นหมดแล้วครับ เท่านี้แล้วครับ ก็จะเป็นการ จบสิ้นเรื่องของการลงคะแนน กลางภาคปลายภาคครับ